เมื่อมีการประกาศนโยบายควบคุมการซื้อขายเกมผู้ใหญ่จากทาง Visa และ Mastercard นั้นทำให้แพลตฟอร์มซื้อขายเกมหลาย ๆ แห่งต้องทำการปรับแก้นโยบายตาม จนอาจจะเสี่ยงทำให้เกม Triple A ที่โด่งดังหลายเกมนั้น โดนแบน
うちのお風呂を一年はお湯変えていません。マコモ湯って知っていますか？マコモ湯は植物マコモを発酵させた入浴剤。お湯に入れると発酵の力で。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel บอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้มีประเด็นข่าวดราม่าวงการเกมที่น่าจะร้อนแรงมาก แถมลากยาวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ยังคงร้อนระอุไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่หลายคนทราบข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าทาง Steam เพิ่งจะอัปเดตกฎการเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นการเพิ่มข้อกำหนดใหม่ข้อที่ สิบห้า ที่ระบุว่าผู้เผยแพร่เนื้อหาจะต้องปฏิบัติตามกฎและมาตรฐานที่กำหนดโดยบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์และเนื้อหาที่ละเมิดกฎและมาตรฐานของผู้ให้บริการชำระเงิน เครือข่ายบัตร ธนาคาร และผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่บางประเภท จะโดนถอดถอนหรือไม่ได้รับอนุญาตให้วางจำหน่ายบน Steam นั่นเองนะฮะซึ่งบอกตามตรงเลยว่ายาวมากๆนะฮะแต่เชื่อว่ากฎนี้มันน่าจะมีผลกระทบกับอีกหลาย ๆ เกมที่อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรง หรือไม่เกี่ยวข้องโดยตรงก็เป็นได้นะฮะซึ่งทางวาวเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Eurogamer ไว้ว่าเราเพิ่งได้รับแจ้งว่าบางเกมบน Steam อาจจะละเมิดกฎและมาตรฐานที่กำหนดโดยผู้ให้บริการชำระเงินของเรา รวมถึงเครือข่ายบัตรและธนาคารที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเราจึงนำเกมเหล่านั้นออกจากการวางจำหน่ายเกมบนร้านค้า Steam เพราะการสูญเสียช่องทางการชำระเงินจะทำให้ลูกค้าซื้อเกมหรือเนื้อหาอื่นบน Steam ไม่ได้อีกต่อไปนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าทางวาวเองก็น่าจะอึดอัดไม่น้อยที่โดนกดดันจากทางผู้ให้บริการชำระเงิน แต่ก็มีเรื่องข้อกังขาอยู่พอสมควรว่าแม้แต่ Steam เองก็ยังไม่สามารถต่อกรกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Visa และ Mastercard ได้จริงๆอย่างนั้นหรือ ณ ปัจจุบันไม่ใช่แค่ Steam เท่านั้นที่มีการออกข้อกำหนดใหม่นี้แพลตฟอร์มอื่นๆเองไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยก็มีการออกข้อกำหนดหรือนโยบายอันใหม่นี้ตามไปด้วย ซึ่งอาจสุ่มเสี่ยงให้เกม Triple A ดังๆหลายเกมที่เราเล่นจนถึงทุกวันนี้นั้น อาจโดนแบนตามไปด้วยนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าเกม Triple A บางเกมอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาบางส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการแบนในครั้งนี้ แต่ถ้ามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวเกมแล้วก็เกมนั้นก็อาจจะโดนเพ่งเล็งก็เป็นได้นะฮะ ในส่วนของหัวข้อข่าวเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันอันนี้ก็จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เองนะฮะ ในหัวข้อข่าวก็จะบอกว่าเกม Triple A ดังๆหลายเกมอย่างเช่น Elden Ring Cyberpunk Witcher สาม และเกมอื่นๆอีกมากมาย อาจมีความเสี่ยงที่จะโดนแบนไปด้วยจากการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของ Visa และ Mastercard นั่นเองนะฮะ ก็เนื่องจากว่ามีกลุ่มคนบางคนเนี่ยเขาก็พยายามออกมาขอร้องให้ Visa และ Mastercard เนี่ยทำการยกเลิกการชำระให้บริการเกมผู้ใหญ่บางประเภทที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงเกินไปนะ จนทำให้เกมเมอร์หลายๆคนนั้นไม่สามารถซื้อเกมผู้ใหญ่ดังกล่าวได้ ซึ่งเราเองก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆคือเกม Triple A กลุ่มนี้ อาจมีเสี่ยงโดนไปด้วย ถึงแม้ว่าเกม Triple A ส่วนใหญ่นั้นอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่ในแง่ของความเป็นเกมผู้ใหญ่โดยตรง อาจจะมีฉากบางส่วนที่จะทำให้ถูกเพ่งเล็งก็เป็นได้นะฮะ ในส่วนของคำสร้อยเองก็มีการ list เกมเพิ่มเติมว่าอาจจะมี Red Dead Redemption Resident Evil Silent Hill และเกมอื่นๆอีกมากมายที่ตกเป็นเป้าด้วยเช่นกันเนี่ยเขาบอกเลยว่า more franchise are in trouble กันเลยทีเดียว เดี๋ยวส่วนที่มาที่ไปเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาดูในส่วนของรายละเอียดข่าวกันอีกทีนะฮะ โอเค ไปในส่วนของไฮไลท์มีอะไรบ้างนะฮะ หัวข้อแรกเลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้มีกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการสั่งแบนเกมนะฮะจากแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง Steam ในเนื้อหาในส่วนของเกมผู้ใหญ่นั่นเองนะก็คือด้วยความที่ว่ากลุ่มดังกล่าวเนี่ยได้มีการออกมาประท้วงกับทาง Visa และ Mastercard ว่าให้พยายามทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะแบนเกมผู้ใหญ่เหล่านี้ออกไปนะครับทำให้ลูกค้าหลายๆคนหรือเกมเมอร์อย่างพวกเราเนี่ยไม่สามารถซื้อเกมผู้ใหญ่บางส่วนได้ หัวข้อต่อมาก็จะบอกว่าในเวลานี้ทางแพลตฟอร์มซื้อขายเกมอย่าง itch dot io เนี่ยซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกมอินดี้ทั้งนั้นเลยนะฮะก็ได้มีการอัปเดตในส่วนของนโยบายดังกล่าวนี้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหลายๆคนก็ออกมาให้ความเห็นว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายดังกล่าวเนี่ยทำให้เกมชื่อดังหลายเกมนั้นอาจโดนยกเลิกหรือโดนแบนไปเลยก็เป็นได้นะฮะก็อย่างที่บอกคือถึงแม้ว่าเกมบางเกมอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่มันเป็นเกมผู้ใหญ่โดยตรง ก็มีสิทธิ์โดนแบนได้ถ้ามันมีเนื้อหาบางอย่างที่มีความเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะฮะหัวข้อต่อมาก็จะบอกว่าเกม Triple A ดังๆ อย่างเช่น Elden Ring Cyberpunk Witcher สาม แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย อาจจะถูก cancel ก็เป็นได้นะฮะนี่อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะ เพราะว่าเกมดังๆ หลายเกมเนี่ยเราก็เล่นกันมาโดยตลอดก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยจนกระทั่งมีกลุ่มอะไรสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยออกมาเรียกร้องอย่างหนักหน่วงและรุนแรงมากนะฮะซึ่งเราก็ต้องมาดูอีกทีว่าไอ้กลุ่มดังกล่าวเนี่ยมันคือกลุ่มอะไรกันแน่นะฮะอันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยความที่ว่าทาง Steam ก็ได้ออกในส่วนของข้อกำหนดใหม่หรือนโยบายใหม่เนี่ยในเรื่องของการแบนเกมผู้ใหญ่บางเกมที่มีเนื้อหาขัดกับกฎมาตรฐานของผู้ให้บริการชำระเงินนะครับอย่างเช่น Mastercard แล้วก็ Visa ตามไปด้วยนะฮะซึ่งก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Collective Shout ซึ่งกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่สืบทอดเจตนารมณ์จากบริษัทที่ให้คำแนะนำด้านความหลากหลายอย่าง อีเด็กหวานซึ่งบอกตามตรงว่าไม่คิดเลยว่าข่าวนี้ก็จะมีพูดถึงไปด้วยนะฮะในส่วนของ Sweet Baby Inc นั่นเองนะฮะซึ่งในเวลานี้กลุ่ม Collective Shout ดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นกลุ่มหลักที่ออกมาเรียกร้องในประเด็นนี้นั่นเองนะฮะกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่ประกอบไปด้วยผู้หญิงทั้งหมดนะเนี่ยเขาเขียนเลยว่า Women Driven Organization นะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกดดันบริษัท Mastercard และ Visa เนี่ยให้ทำการแบนในส่วนของการบริการชำระเงินกับเกมที่มีเนื้อหาผู้ใหญ่นั่นเองนะซึ่งบอกตามตรงว่าเกมเมอร์หลายคนนั้นก็ค่อนข้างเดือดร้อนไปด้วยนะฮะก็อันนี้ต้องขอบอกตามตรงไว้ก่อนว่าไม่ใช่เกมผู้ใหญ่ทุกเกมที่มันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างส่อไปทางความรุนแรงหรือส่อไปทางที่หลายๆคนนั้นไม่สามารถยอมรับได้นะเกมผู้ใหญ่ดีๆก็มีเยอะแยะถมเทไปแต่ ด้วยความที่ว่ากลุ่ม Collective Shout เนี่ยเป้าหมายหลักๆ ก็คือจะพยายามแบนทุกอย่างที่มันมีเนื้อหาผู้ใหญ่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวไหนก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่สร้างผลกระทบค่อนข้างเป็นวงกว้างพอสมควรนะฮะ ในเวลานี้ทางแพลตฟอร์มซื้อขายเกมอินดี้อย่าง itch dot io เองก็ออกมาแก้ไขในส่วนของข้อกำหนดต่างๆ อย่างเงียบๆนะฮะเนี่ยเขาเขียนเลยว่า quietly add some guideline ซึ่งบอกเลยว่าการเพิ่มนโยบายดังกล่าวเนี่ยมาทำให้เกมดังๆ อย่าง Elden Ring Witcher สาม Cyberpunk Red Dead Redemption และ Resident Evil เนี่ยอาจเสี่ยงต่อการถูกแบนไปด้วยนั่นเอง ซึ่งในเวลานี้เองเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนแบนเร็วๆนี้หรือไม่เราก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะ ถ้าเกมเหล่านี้โดนแบนจริงๆ แล้วก็วงการเกมนั้นเดือดเป็นไฟอย่างแน่นอนนะฮะทำไมมันถึงสำคัญนักล่ะ Why it matter ในส่วนของกลุ่ม collective shout เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่พยายามพุ่งเป้าไปยังเกมใดเกมหนึ่ง และกลุ่มนี้ก็จะทำการโปรโมทเกมใดก็ตามที่สามารถสร้างผลประโยชน์ให้กับกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันนะฮะเนี่ยเขาเขียนเลยว่า only promote those that align with their interest นะก็คือพูดง่ายๆว่าค่ายเกมไหนที่ทำเกมได้ถูกจริตกับกลุ่ม collective shout แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะอวยสุดฤทธิ์สุดเดชเลย แต่ถ้ากลุ่มไหนที่มันขัดกับผลประโยชน์ของทางกลุ่มนี้ ก็จะทำการประท้วงและแบนกันสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียว การกระทำดังกล่าวเนี่ยมันไม่สมควรที่จะอยู่ในวงการเกมด้วยซ้ำไปนะฮะเนี่ยเขาบอกเลยว่า this is a monopoly and should never be allowed in any industry นะ ซึ่ง monopoly อาจจะมองในแง่ของความหมายว่าทุนนิยมนั่นเองนะ ก็คือในเวลานี้กลุ่ม collective shout เนี่ยก็จะพยายามอวยเฉพาะเกมใดเกมหนึ่งที่ถูกจริตกับกลุ่มเขาเอง และเกมนั้นสามารถสร้างผลประโยชน์กับเขาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะฮะแต่ถ้าเกมไหนที่มันดูขัดตากลุ่มพวกนี้แล้วแล้วก็แบนยับไม่เลือกหน้ากันเลยทีเดียวนะซึ่งบอกตามตรงว่ากลุ่มแนวเนี้ยมันไม่ใช่แค่กลุ่ม collective shout อย่างเดียว อาจจะมีกลุ่มอื่นๆ ที่กำลังทำงานอยู่ในเงามืดของวงการเกมนะแล้วก็พยายามซุ่มทำลายอุตสาหกรรมเกม อย่างที่สมัยเด็กหวานนั้นเคยทำมาก็เป็นได้นะฮะเราเองก็ต้องคอยจับตาดูดีๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็น list ดังกล่าวที่ทาง Visa และ Mastercard เนี่ยออกมาประกาศนะฮะว่าเกมผู้ใหญ่แนวไหนบ้างที่ไม่สามารถทำการชำระเงินได้นั่นเองนะซึ่งข้าพเจ้าขออนุญาตไม่อ่านละกันนะเพราะว่าถ้าอ่านปุ๊บเนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้ช่องของข้าพเจ้านั้น ติดเหลืองได้ เพราะฉะนั้นรบกวนคุณผู้ชมไปหาคำแปลอีกทีหนึ่งนะ ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งเลย จากการที่ข้าพเจ้าลองนั่งแปลหลายๆส่วนแล้วเนี่ยบอกตามตรงว่ามันเป็นเนื้อหาเกมผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะ ซึ่งก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเกมผู้ใหญ่ที่ดีๆ หลายเกมเนี่ยมันก็ยังมีเยอะแยะถมไป แต่มันก็จะมีเกมผู้ใหญ่บางส่วนที่ผู้พัฒนาตั้งใจให้ออกมาเข้าข่ายแบบนี้โดยตรงเนี่ย อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าอาจจะต้องทำการแบนกันไป แต่ถ้าเกมที่มัน A ดัง ๆ หลายเกม ถ้ามันมีเนื้อหาบางส่วนที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ในเกมด้วย กลุ่มเกมดังกล่าวก็อาจจะเสี่ยงต่อการโดนแบนด้วยเช่นกันนะฮะ ถึงแม้ว่าเนื้อหาของเกมส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นเกมผู้ใหญ่โดยตรงก็ตามนะฮะ ด้วยหัวข้อและประเภทของเกมดังกล่าวเนี่ยที่ได้ออกมาเนี่ยมันดันมีบางส่วนเนี่ยอยู่ในวิดีโอเกมยอดนิยมที่เราเล่นกันจนถึงทุกวันนี้นะ ซึ่งก็มีความเสี่ยงสูงที่จะโดนแบนตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งก็จะมี Account ใน Twitter ท่านหนึ่งที่ชื่อว่า ดรใบจือนะอาจจะเป็นชื่อจีนก็เป็นได้นะฮะซึ่งก็มีการไฮไลท์เกมดังๆ มากมายที่อาจจะโดน cancel ด้วยนะ ซึ่งก็คือเกมที่ข้าพเจ้านั้นได้เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะ ก็คือจะมี Elden Ring มี Cyberpunk มี Witcher อะไรก็ตามแต่ ซึ่งเกม Triple A ที่หยิบยกมาเป็นตัวอย่างก็จะมีในส่วนของ Elden Ring นะ ซึ่งสาเหตุที่ Elden Ring เนี่ยอาจมีความเสี่ยงที่จะโดนแบนบ้างเพราะเนื่องจากว่ามีเนื้อหาที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็บิดไปบิดมานั่นเองเนี่ยเขาเขียนเลยว่า complex and twisted story นะฮะรวมถึงสภาพแวดล้อมของเกมไปด้วยนะฮะซึ่งเนื้อหาบางส่วนอาจจะมีอะไรบ้างอย่างเช่น incest นะฮะอันนี้บอกตามตรงว่าแอบเสียนิดหนึ่งนะฮะก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าพี่น้องรักกันเองนะฮะ <laughs> ซึ่งบอกตรงๆว่าก็แอบเสี่ยงเหมือนกัน นี่เขาก็บอกไว้ว่าตัวเกม Elden Ring เนี่ยก็เป็นเกมที่หลายๆคนนั้นรู้สึกสนุกเป็นอย่างมาก ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนนั้นก็เล่น Elden Ring กันแบบติดงอมแงมกันเลยทีเดียว แถม Elden Ring เองก็กลายเป็น Game of the Year ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกนะฮะในสถานการณ์ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มองค์กรที่ว่าเนี่ย Collective Shout เนี่ยอยู่ดีๆ ออกมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ ออกมาพุ่งเป้าประเด็นไปยังเกม Elden Ring ด้วยนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงว่างงจัดๆเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นการกล่าวปิดท้ายว่าหลายๆเกมจนถึงทุกวันนี้ก็มีเนื้อหาผู้ใหญ่เนี่ยผสมปนเปไปด้วยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เนื้อหาหลักก็ตาม แต่มันก็จะเป็นการใส่เนื้อหานี้ไปตามบริบทและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะซึ่งหลายๆคนนั้นก็ยอมรับได้ แต่ก็จะมีองค์กร Collective Shout เนี่ยแหละที่ไม่สามารถยอมรับตรงนี้ได้ก็พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชเพื่อที่จะ cancel เกมนี้ให้จงได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าเกมทั้งหมดบนโลกใบนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็น pure fiction นั่นเองนะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเรื่องแต่งทั้งหมดนะฮะ เพราะมันไม่มีส่วนไหนเป็นจริงอยู่แล้วตามหลักของวิดีโอเกม เกมเหล่านี้มันไม่ควรที่จะเอามาเปรียบเทียบกับในชีวิตจริงเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งเรื่องแต่งต่างๆเนี่ยก็จะอนุญาตให้ผู้สร้างเนี่ยสามารถใส่จินตนาการที่หลุดโลกมากแค่ไหนก็ได้ตามที่ผู้แต่งนั้นต้องการ แต่อย่างไรก็ตามการแบนเกมเหล่านี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยด้วยซ้ำไปเนี่ยเขาบอกเลยว่า banning them is not the solution นะ คือจริงๆเนื้อเนื้อหาดังกล่าวเนี่ยมันควรจะมีการพูดคุยเจรจากับทาง developer ก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาแล้ว เอ อา ก็จะไล่กดดันไล่แบนกันอย่างเดียวเลย ซึ่งเราเองก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่ม Collective Shout เนี่ยมีเบื้องหลังอะไรที่มันโหดร้ายอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่ดีๆ ก็ผุดขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายวงการเกมอีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนอย่างที่สมัยตอน Sweet Baby Inc เคยทำมานั่นเองนะฮะเราเองก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าดราม่าดังกล่าวเนี่ยมันจะมีทีท่าว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะฮะวงการอุตสาหกรรมเกมในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะอยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงปีใหม่เลยหรือไม่ หรืออาจจะต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ดราม่าที่ไม่สมเหตุสมผลนี้ต่อไปนะฮะโอเคครับสำหรับข่าวในวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้ว ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่คอยติดตามในส่วนของ ข่าวดราม่าวงการเกมอันเดือดนี้ผ่าน channel ของเรานะฮะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติม ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะเรียกเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมโดยทันทีทันใดนะฮะ ถ้าข้าพเจ้าอ่านข่าวผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ภายใต้กฎของชุมชน แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบอยากให้เราอ่านข่าวแบบนี้ต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในข่าวถัดไป สวัสดีครับ
逆に変えない方がお湯の質が良くなっていくから。アトピーや肌荒れにもいいと言われていて、デトックス効果も抜群。